นู่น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  เร็วร้อนแล้วไปเร็วเร็ว
คันคันคัน
คันร้อนแล้วอ่ะ อย่าวิ่งเดี๋ยวล้มแล้วเจ็บลูกหน้าแดงเลยร้อน
ค่อยเดินเฮ้ย
เออ ทำไมต้องกดตัวกันด้วยบินแล้วบินบิน Leica
เจ็บปากเดียวเลย หน้าแตกเลยนะ
ไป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  ต่อไปต่อไปเลย เขาถ่ายวิดีโอ
ทำไมไม่ต้องเดินหน้าข้างหน้าลูกสิ
ถ่ายรูปบ้างดิโน้ต ไม่เห็นหรอวะฟ้า
โอ้วางหน้าทิมนะ
ตอนที่เขาอยู่ แถว
เสียชุกเลยนะ
โอ้ยยังไง นั่นไงหน้าลงแล้ว
ไม่ลงไม่โดนไม่โดน
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูนักบินดิ
ลงลงหน่อยนึง
ไม่โดน
โอเครอดไป
มีคานฟ้าคัน
รอดไป ไม่โดน เกือบเกือบ
วันนั้นก็อย่างนี้แหละหน้ามันก็เลย
วันนั้นก็ลงได้อย่างนี้เลยเดินเดินเดินมานะตาจุงมา
เดินเดินลูกเดิน
เหมือนรองเท้า
หอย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 
รองเท้ายังเหลือหลวมนิดนึงหรือเปล่า
เฮ้ยหัวมันใหญ่หัวมันใหญ่นิด
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งอีกแล้ว
แล้วมันชอบเอาหน้าไปไง
เออมันเหมือนอ่อนเพลียแล้วนะคะอ่อนอยู่ดิ
โอ้ย
เดินที่ลูกหนูจะวิ่ง
วันนั้นก็อย่างนี้เลย โอ้ยวันนี้หน้าไม่ลงนะเนี่ย
อ้าว
ลงแม่ว่าลงหน่อย
ขึ้นไม่ได้นี่หว่า
ปิด
ไหนดูซิไหนดูซิ
ปิดประตู ไอ้